นี่เมนู
หนึ่งไก่เด้อพี่น้อง
หนึ่งไก่น่องไก่เนาะ
หนึ่งไก่ แมน น่องไก่กันแล้วพี่น้อง
ใช่ครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บใช่ครับ โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บมาเนี่ย
ร่อนมาก
ปลา
นี่
เนี่ยนะเนาะจิ้มแจ่วเนาะ
โครงตับพี่น้องโครงตับ
แจ่วซีฟู้ดครับผมแซ
ซีฟู้ด่
บๆเนาะ
นี่
เดี๋ยวมาแซ่บๆน้ำกันนะครับผม ตอนนี้ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับฝีมือเชฟเหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้จารย์สุขมี นึ่งน่องไก่น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องมากินข้าวกับจารย์สุขนะครับผมมา ไปลงมือกันเลยครับบรรยากาศก็ ฝนตกลินๆนะพี่น้องนะ ฝนตกปล่อยๆโอ้โห เมนูเนาะ เก็บคำโปมได้ป่ะเนาะเป็นตาแจกอายแต่บ่เป็นอย่างเนาะ อืม แซ่บ ยอด จานสุก อันนี้ไม่ได้ฉีกไม่ได้ปาดเลยนะครับผม นะ ตั้งสีเลยเนาะ สุดยอดแล้ว เนื้อเน้นๆนานๆทีเรากินก็ อร่อยนะพี่น้อง ขายเครื่องใน ครับ สุดยอด โอเคครับผม จารย์สุขขอลำลาเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขครับผมคลิปนี้จารย์สุขขอกล่าวว่าสวัสดีครับ